ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ผมได้นำเอาเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับสองเหรียญวันนี้ หน้ากากทองคำนะ เหรียญเดียวนะครับ เหรียญเงิน หน้ากากทองคำผมจะดูความระหว่างแตกต่างระหว่าง พระที่ผ่านการสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์มาแล้วพระเก๊พระแท้ตัวหนังสือเส้นสายเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างเทียบให้ท่านผู้ชมให้ท่านดูนะครับ ผมจะขยายให้ท่านดูนะครับได้เหรียญนี้นะครับเหรียญของผมเองนะครับ ที่เขียนว่าพระครูนะพระครูวิราชนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ท่านดูนะครับ ท่านลองสังเกตดูก่อนขั้นแรกก็ดูที่ดวงตาของ เหรียญหลวงพ่อนะครับจะตาคมเม็ดเล็กนะครับ เม็ดกลมสวยงามงดงามนะครับ ระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญเก๊จะแตกต่างท่านดูเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ เลขศูนย์นะครับ 2503นะครับ เป็นเลขเป็นโดนัทนะครับ ดูหลายหลายจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเปรียบเทียบระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญปลอมนะครับเป็นแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมจะมีภาพตัวอย่าง ไม่ต้องบรรยายมากนะท่านตาดี ท่านจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยครับ เป็นแบบไหนนี่ครับเหรียญแท้กับเหรียญเก๊จะขึ้นมา แท้กับแท้นะครับสองเหรียญนี้ผ่านการสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์ 3000X นะครับ เนี่ยผมเอาเปรียบเทียบให้ท่านดูแท้กับเก๊นะระหว่างนี้ที่หูนะครับ ที่หูลายเส้น DNA จะไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกันแล้วก็ไม่ ผ่านการทดสอบและสแกน หาค่าของ โลหะได้นะครับ โลหะนะครับ ถ้าของปลอมเนี่ยจะไม่มีค่าโลหะในขึ้นอยู่ในเหรียญเด็ดขาดครับ ดูสังเกตดู แดงนะครับ สังเกตดูให้ดีระหว่างสองตัวแท้กับเก๊มันแตกต่างกันแบบไหนนะครับ ผมไม่ต้องพูดมากนะครับ ให้ท่านลองสังเกตดูเองระหว่างเขียนว่าแดง แดงนะครับ แดงตัวเดียวนะครับ สังเกตมันผิดกันแบบไหนพระแท้กับพระเก๊นะครับ จะมีเขียนว่าแท้เก๊แท้เก๊นะครับ นี่ครับ นี่ตัวอูนะครับ ตัวอูด้านหลังนะครับ มันเปลี่ยนแตกต่างกันยังไงระหว่างแท้กับเก๊นะครับ ถ้าเราลองสังเกตดูนะครับ นี่ตรวจไม่ผ่านนะครับเหรียญนี้นะครับ ตรวจไม่ผ่านนะครับเหรียญสีแดงตัวอูนะครับ ตรวจไม่ผ่าน นี่ครับ ดูระหว่างดวงตานะครับ ดวงตาเอานี่มีเลขศูนย์นะครับ ดูโดนัทนะครับ มันจะผิดกันนะครับ ผ่านการสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์มาแล้ว ภาพนี้ผมได้นำมาจาก ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาทำการสแกนผมได้บันทึกภาพเก็บเอาไว้นะครับ ความแตกต่างกันเยอะนะครับ เยอะครับผิดกันเนี่ยเหรียญแท้กับเหรียญแท้สองเหรียญนี้ แท้กับเก๊นะครับ ท่านดูให้ดีครับ นี่แท้กับแท้นะครับ แท้กับเก๊นะครับเหรียญนี้นะครับ ตาดีตาได้นะครับลองสังเกตดูว่ามันแตกต่างแบบไหนดูสังเกตดูนะครับผมจะไม่บอกอะไรมากนะครับมันผิดไม่ตรงกันเลยนะครับแล้วก็ตรวจค่ามวลสารโลหะไม่ผ่านนะครับแต่นี่ผ่านนี่พระองค์นี้ของผมนะครับที่เห็นอยู่นี้ครับที่อยู่ในมือนี้ครับของผมเอง เป็นหน้ากากทองคำเป็นเหรียญเงินนะครับแท้นะครับแท้ ถ้าท่านใดสนใจก็เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับมีภาพดีๆหลายอย่างให้เปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับมีภาพหลายจุดหลายอย่างนะครับหลายจุดหลายอย่างที่ผมนำมาลงเป็นภาพสไลด์นะครับให้ดูกันจัดๆไปเลยว่าความแตกต่างเนี่ยและดวงตานะครับแตกต่างกันดวงตาปากนี่ผมให้ดูเน้นคำว่าแดงตัวเดียวนะครับคำว่าแดงตัวเดียวข้อแตกต่างกันที่ ตรวจไม่ผ่านนะไม่มี ตรวจไม่เจอค่าไอ โลหะนะครับโลหะในนั้นอย่างน้อยต้องมีถึง9ชนิดนะครับแต่นี้ตรวจไม่ผ่านนะครับ ตรวจไม่ผ่านแค่เหรียญว่าแท้นะตรวจผ่านหมดถ้าเป็นแท้นะครับเป็นเหรียญแท้ และก็การแกะพิมพ์แกะบล็อกก็เช่นกันนะครับมันจะแตกต่างกันไกลนะครับรอยเศษขูดข่วน ขีดที่เขาทำแกะด้วยมือนะแกะด้วยบล็อกนะทำบล็อกนะครับ และการตวัดตัว อักษรนะผิดกันนะครับผิดกันนะครับท่านดูให้ดีนะครับดูตัวนี้ให้ดีนะครับ สังเกตดูให้ดีตัว แดงอ่ะมันผิดสังเกตแบบไหนท่านสังเกตดูให้ดีนี่เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับท่านดูนะครับดูตัวนี้แท้กับเก๊นะ ท่านลองสังเกตดูโดนัทนะครับมันเหมือนกันหรือเปล่าว่าอีกองค์หนึ่งตรวจผ่านอีกองค์หนึ่งตรวจไม่ผ่านนะครับไม่ใช่นะครับเป็นของแกะบล็อกทำเทียมแบบมานะครับแกะ แบบมาที่หลังไม่มีค่าโลหะอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีเลยนะครับเหรียญนี้ รู้สึกว่าถูกขายไป แต่ผมก็ไม่บอกแล้วนะว่าใครซื้อไปอะไรไปนะเป็น เก๊นะครับ เป็นเหรียญเก๊ เป็นเหรียญเก๊ท่านต้องดูให้จบนะครับดูให้จบคลิปนี้จะได้ความรู้มากมายนะครับบางครั้งนะถูกหลอกกันมากมายหลอกให้ดูพระเก๊ต้องดูตำหนิตรงนั้นตรงนี้ดูขอบตัดดูอะไรไม่เป็นความจริงเลยนะครับ เพราะทุกวันนี้เขาตรวจสอบด้วยแค่โลหะไอ้ด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับกล้องจุลทรรศน์ถึง 3,000x แล้วนะครับถ้าจะเห็นความแตกต่างเหรียญแท้กับเหรียญเก๊เป็นแบบไหนนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่นะติดต่อทางไลน์และเบอร์โทรได้นะครับนี่นะครับเหรียญแท้เหรียญผมเหรียญนี้ผมเปิดไว้นะครับเปิดไว้แพงมากนะครับเป็นเหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับบางท่านอาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับขอกล่าวขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ